เฮ้ยมี quest สแกน ไม่มาใช้ชื่อเหมือนกันอีกเวรกรรมจริงเลย
ตกใจ
ไอ้
กระโดดกระโดด
ผม มีอะไรจะพูด
ไปปะเนี่ย
ทุกคนอ่ะ
ไม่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 ผมเดินมาผมผมมีอะไรจะพูด
อ่า
ผมโสดนะครับ
โอเค ทุกคนสิ
มาจัดเลยละกัน
ทุกคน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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
สแกนสแกน
บัตรนี้ต้องรูดยังไงให้ผ่านอ่ะ
ชิบหายแล้วอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อ้าวเป็นหรอกเหรอ แม่งเอ้ย คุณเต้น มีคนมาเจอศพแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่มันรูดบัตรยังไงอ่ะ
ต้องใช้ step ในการรูด
จริงอ่ะ
จริง
มียอนตายว่ะ
จริงดิ
ฮัลโหลสีเดี๋ยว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 สีสีแดงใครครับ
อ่าทำไมครับ
เอ่อไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ผมจะบอกตรงนี้เลย ผมสีน้ำเงินนะ ถ้าศพปียอนสีชมพูตาย ไม่ต้องมาถามผม ผมไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่พูดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องถามสคริปต์เลยด้วย
บิยอนมุดท่อ
เดี๋ยว
พี่ยอนทำไมเป็นบ่อยจัง
บิยอนอีกแล้ว
ผมเห็นผมเห็นมุดทางด้านขวาตอนไฟดับอ่ะ
อ้าว
อ้าว
โอเค
มุดท่อ
เอ้ยเดี๋ยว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 ตอนไฟดับมันจะเห็นได้ยังไงอะ
คุณเจ๊
ไอ้เอ้ยยี่หายแล้วไฟเข้าตัวเอง พวกนี้มันมารวมตัวกันอะ
เฮ้ย อยากเปิดวอลกับเราใช่ไหมอยากเปิดวอลกับเราใช่ไหมได้นะ
น้องแม่
ลิฟพี่จะไปกับลิฟเอง เอ้ยสีเขียวเข้มนี้เราก็มีคดีกันอยู่นี่หว่า ลิฟไม่เห็นตัวเบอร์ลิฟ
ผมกำลังจะ report
เออ อยู่ตรง
ใครวิ่ง
ขาพี่เลย อยู่ตรงขาพี่
ใครวิ่งเข้าไป มันมีคนวิ่งเข้าไปในห้องเมื่อกี้
สีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นไงกำลังวิ่งตามก็ไปดูพี่มึง report ก่อนอะ
ผมว่าศพศพเนี้ย self self report สูงมากเลยพี่เพราะว่าตอนแรกอะผมรูดเสาอยู่หน้า med bay ใช่ปะ
อืม
แล้วผมก็ไปยืนกดปุ่มที่รูดเสาเสร็จอะ สีเขียวเขาวิ่งมาทับตัวผมอะก็คือห่างจากผมไปประมาณสามวิอะ
โอเค ถ้าผมว่าโอกาสเป็นไม่ได้สูงเพราะเขาวิ่งไล่ตูดผมมาตั้งนานแล้วเขาพยายามซื้อใจผม
ไอ้ลิฟกูอยู่กับมึงตลอดเวลา
ไปนะ
อ้าว พี่เห็นได้ไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่กินมาม่าอยู่สักครู่ครับ
ผมผมกำลังจะกดตุ่มมาบอกทุกคนว่าเอ่อส่งให้เขาไปกินมาม่าอย่างสบายใจกันดีกว่า
พี่เปาพี่เปา
คุณเอิร์ธคุณนั่นแหละเป็นได้ได้
ผมว่าสีสีดำมาสีดำมาเป็นถูกแล้ว เพราะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนตอนทำ quest ตรงห้อง
ก็คุณกินกินมาม่าอยู่เออคุณผมก็ส่งให้คุณไปกินอย่างสบายใจไง ได้ไหมล่ะนี่ผมหวังดีกับคุณนะเนี่ย
แล้วแต่นะ
พี่หนูพี่หนู
บุญทำไมทำกับพี่อย่างนี้
ใจตัวเอง
ฮะ
บอกเลยว่าสีน้ำเงินเพิ่งตาย
สีดำวิ่งสวนผมออกมา
เป็นเป็นเขาเหรอ
สีดำวิ่งสวนผมออกมา
ไม่ผมมุดท่อผมมุดท่อขึ้นมาผมยังไม่ได้เข้าห้องนั้นเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวสีดำกดทำไมเนี่ย อุตส่าห์เลี้ยงไว้
ผมมุดท่อ
เพราะว่าพี่พี่หนูกับวุ้นสแกนแล้วนะฮะ
เกี่ยว
มุดท่ออะไรวะงงมุดท่อจริงๆนี่ใช่ปะ อ้าวสีอันนั้นหลุดอีดอกทองหลุด
เป็นบ่อยจังวะ
Oh, motherfucker.
ไม่ไม่ต้องสืบถามสาวหาความยืดไรโหวตสีชมพูแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วคุณจะเสียใจ
ลงกระทะทองแดงไปเลยไป
แล้วคุณจะเสียใจ
ศพพี่ดีเราไม่สคริปต์เหรอพี่
สีดำคุณพ่อ
ไม่เอาครับโบสีน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้เขาสืบมั่ว
เอาจริงวะ
แล้วไม่ใช่เป็น impostor พอดีนะ
ไม่รู้ว่าผมโหวตสีส้มเอาคืนตาที่แล้วเขาเล่นน้อยคอยนานใส่ผมอ่ะ
ผมก็รอนานไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่หรอกคุณเปาผมก็ตามคุณไปติดๆแต่ผมจะโหวตฆาตกรตายที่แล้วหมอนใต้
สีอะไร
โหสีส้มพี่นุ
เอ้า
โดนโดนโดน
เอ้า
ก็มันไปโดนเลยวุ้นวะ
ไม่นะ
โอ้
แค้นให้เราแบงค์ เอาจบเลย
หนูเล่น
อีอย่างวะ
ถือว่าเป็นการแก้แค้นที่สำเร็จ บ่อยเกินไปแล้วนะ
โอ้ย
ถูกตัวเลย
ถูกเลย
พี่พี่หนูเล่นพี่หนูจะได้เป็น
ทำไมกูขำไว้เหี้ยแล้วเลือกโหวตถูกตัวด้วยนะ
เออ
ก็ยังยืนยันว่าสีส้มต่อไป
ผมก็สีน้ำเงินแล้วกัน เอาว่ะ
สีไหนดีฮะนะสีไหนดีฮะ
โอ้โหสบายใจเรื่องสบายใจเลยนะบิยอน
หน้าลูกตูนนี่แหละหน้าหน้าลูกตูน
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
หน้าลูกตูน
อ้าวจบเลย อีอย่างวะ
อย่างวะ
เหมือนบุญตามเมื่อกี้เลยวะ
เลยวะ
เอาวะ
หนูเลย
แบงค์
ต่อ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 เลยต่อเลย ไม่ต้องเล่นเรื่องนี้วนอย่างเดียว
สีอะไรพี่
สีน้ำตาลสีน้ำตาลพี่สีน้ำตาล
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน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 
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลแน่นอน
เราต้อง เราต้องบูชายันก่อนใช่ไหม
แตกเป็นสองฝ่าย
โอ้ยเกือบเดียว
แตกเป็นสองฝ่ายนี่เป็นพี่อย่างพี่ช่วยชีวิตลิฟไว้เนี่ย
ขอบคุณครับพี่ไอ้เหี้ย โคตรดัวเลยสัตว์
สีฟ้าตกใครวะ โอ้ย น้องเอกน้องเอกอยู่ไหนคะน้องเอกคะ
ผมยืนอยู่กับน้องเอกอะ
เหรอ
น้องเอกมันยืน เอ เอฟ เค อยู่อะ
อยู่กันสองคนใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่คิดว่าใครอะ
พี่สงสัยน้องเอกนี่แหละ
เหรอ
พี่พี่สงสัยหนูไม่ได้
แล้วรีบสงสัยใครอะ
ได้พี่
ผมสงสัยพี่ว่าพี่พี่ self report อะ
อ่ะงั้นกูก็สงสัยมึงแล้วกัน
ไม่เป็นนะ
ไอ้สัสเอ้ย
อย่าต่อยสวน
ถูกตัวด้วยไอ้เหี้ย
ตัวเองอ่ะ
ไม่
เพราะว่า
ว่า
เพราะว่าสีดำก็วิ่งสวนกับผมบ่อยไง
เออผมว่าบียอนมันคงแค้นนะคงแค้นนะ
บอก
เอา
บอกแต่แรกแล้ว บอกแต่แรกแล้วไม่เชื่อให้โหวตสีน้ำตาลก็ไปโหวตอะไรกันมาโหวตสีน้ำเงินมั่วซั่ว ไม่งั้นก็เกมเร็วไปแล้ว
พี่หนูโหวตสีน้ำตาลนะพี่
น้องวุ้นน้องวุ้นเห็นเหมือนพี่ป่ะสีส้มแม่งป่าต่อหน้าเลยอ่ะ สีส้มพี่พี่นุป่าต่อหน้าเลย
พี่ใช่ ใช่เลยพี่
ไอ้พวกคนเลว
อ่าฟังสีส้มสักแป๊บหนึ่งนะ มาตามวนแล้วคือจะบอกว่า ผมไม่เป็นคนไปลิฟต์ขอบคุณครับ
ไม่อ่ะผมเห็นนะต่อหน้าเลยต่อหน้าต่อตาเลยคุณอย่ามามั่ว
ไม่อะไรก็เขาก็บอกว่าเขาป่า
โหวตใครกันอะ โหวตโหวตใครกันอะ
ผมโหวตสีส้มครับ
โหวตสีส้มสีส้มเขาป่าต่อหน้าเลยครับ
ใช่ครับสีส้มเป็นแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มันคงแค้นหรอ ไอ้คนข้าว
อิมอิมคนเดียวเหรอ
คนเดียว
อิมคนเดียวอิมคนเดียว
เอ้า
ตามตลอด
ผมไม่เห็นใครอ่ะ
ฮะ
ศพศพอยู่ med bay อ่ะ
ฮะอยู่ในเบเบ้เหรอ
ไม่ว่าอยู่หน้าห้อง med bay อ่ะ
สวย ที่อยู่ในห้องเบเบ้ไม่นะ อะไรวะ
น่ากลัว
อุ้ยบุญ
เห็นไหม
บุญเล่นอิม บุญเล่น impostor เก่งจังเลย ไม่มีใครจับบุญได้เลยอ่ะ
มันก็คือสีดำ
เหลือสีเดียว สีดำ
ก็เหลือสีดำใช่พี่
เอ้าแล้วแล้วรู้ได้ไงว่า ผม
ก็ผมดูแอดมินไงล่ะ ก็ผมดูแอดมินไงล่ะ
ผมผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็โหวตผมพี่
เชื่อผม
ไม่เชื่อก็นัวมาที่ผม
โหวตสีส้มไหมเกะกะ
ไม่
สีแดงโหวตสีแดง
มีมีก็เหมือนไม่มีก็เอาเขาเขาออกออกไปซะ
ผมไม่เชื่อ
สีอะไรกัน
ผมไม่เชื่อ
เปา
สีดำพี่สีดำสีดำ
พี่เปาพี่เปาผมไม่เชื่อ
เอาอ่ะ คนเรื่องติดเข้ามา
ผมไม่เชื่อ